เอาหอมแดงเมือกินพร้อมปื๊ด
เว้ย มีแต่บักงาม
อุ้
โอ้ยมีแถม
ย
บ่ได้มาไงตำบักหุ่ง
คนน่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยได้หลายค่ะ
ตำบักหุ่งเพิ่ม
เป็นถุง
นานหนึ่งกว่านี้
ว้าย
โอ้ยหล่นครับ ใส่ถุงเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องคลิปนี้กสิมาพาพ่อพี่น้อง หาคุดปูเก็บผักเก็บอีหยังเตรียมตัวกลับภาคใต้ด้วยจ้าพี่น้องแล้วก็สิมาอัปเดตว่าน้องอิ๋วกลับใต้มื้อใดด้วยจ้าพี่น้องกลับมื้ออื่นด้วยจ้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่
12
12น้องอิ๋วกลับภาคใต้วันที่13ด้วยจ้าถึงกับประมาณวันที่14นั่งรถ24ชั่วโมง <laughs> นี่จ้ะคลิปนี้ก็พามาอันคุดกระปูว่าสิเอาเมือสดๆพร้อม ที่เราคุดไว้อันที่ผ่านมาเราเอาดองเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับสองกระปุกพุ่นเด้
ดองไว้ได้สองกระปุกบักใหญ่เลยบัดนี้ก็เลยสิมาคุดแบบว่าเอาเมือสดๆปันป้าตุ๋มกินพี่ฟิล์มมาเบิ่ง น้องอิ๋วอันว่ามันเป็นโพรงอีหยังเขี่ยเบิ่ง ฮอดเลย
ป๊าดตัวบักใหญ่
เขี่ยเบิ่งซื่อๆได้นี่ โอ้ย
เนาะตัวบักใหญ่
คักขนาดเลยตัวนี้ ประเดิมตัวแรกก็สุดยอดเลย เอาเด้อเอาเด้อมือไผมือมันโอ้ย ป๊าดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยอันขุดมาเลยมั้งตัวนี้
พุ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยตัวบักใหญ่
ไว้ไว้ไว้ นี
ตัวผู้เด้นี่
่ กล้ามสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
อลังการงานสร้างตัวแรก
มาแล้ว
สิเอาเมือแบบสดๆนี่
ตัวแม่บ่
อยู่ลึกตัวนี้ตัวผู้คือเก่าจ้ะ
ตัวผู้ โอ้ยตัวบักใหญ่ ป๊าด
คนอยู่ริมสระมันจะตัวใหญ่ๆโอ้มันมีหูอย่างนี้พี่
ลองกวนเบิ่งอยากรู้กัน
โอ้ หูอย่างน่ะ
<laughs> อิหยังเป็นแบนๆอยู่นั่น
ใหญ่แท้
ว่านี่
หูปู
มีแต่หูปูอยู่ขอบๆแม่น
ที่โตใหญ่ค่ะโอ้โห ดิน
ป๊าด ปูดำบ่น้องอิ๋ว
ปูนาเขานี่แหละ
<laughs> นะเนาะ
ไม่มีดอกปูดำนะพ่อแม่พี่น้อง
ปูดำบ่อยู่นี่ดอกเนาะ
โอ้ย
เออดินแข็งครับ
ถ้าลึกไป บ่สู้ดอกเด้อ
แม่น โอ้ ก็ลึกอยู่เดะ
จะลึกอยู่
ไว้ก่อนเนาะไว้ก่อน อุ้ย
ตัวใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่ สี
ทางนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆดูนี่ มีแต่ไส้บิ๊กบิ๊ก มื้อนี้อากาศบ่ค่อยร้อนเลยจ้ะพี่น้องอากาศเย็นสบาย
เย็นๆขุดได้เบิดมือเนาะ
กลนได้หมดมือแม่น
<laughs>
จักสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด เหนือภาคใต้
โอ
บ้า
้
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะอยู่นี่บ่ผิดหวังอีหลี สุดยอด
<laughs> สุดยอดเลย
มีแต่ ตัวแล้วตัวแล้ว เด้
ว้ายหูบักใหญ่
เด้ ฮะ
ตัวผู้ ไหนแล้ว หูอยู่น้ำกันแม่นเบิด
ตัวกระจิ๋ว
แม่นเบิด
ตื่นคัก
เฮ้ยหยัง
เจ้าหูงู เบิ้ง เบิ้งนะแม่
อุ้ย
ทำไมพี่น้องสิจกหูอีหยังเบิ่งดีๆเด้อ นี่จ้ะ น้องอิ๋วจกเข้าไปเลยเมื่อกี้นี้อุ้ยสยองคักเอ้า ไปไปหนีหนีหนี นี่จ้ะให้พี่น้องผลงานกระปูเฮาไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง ได้ประมาณ300-400 ตัวเด้อจ้ะนี่ค่ะเห็นแบบนี้
อ๋อ
เต็มกะละมัง
เอาไปดมกว่านี้รุ่น
แม่น้องอิ๋วสิเอากลับภาคใต้แบบสดๆเด้อจ้ะชุดนี้ ดองเฮากระดองมีทั้งดองและก็ทั้งสด นี่จ้ะ ได้หลายคักนี่จะตัวใหญ่ๆเว้อตัวใหญ่คัก
ระเบิดลูกเดียว
ไปบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาพี่น้องไปหา เลาะเก็บผักเก็บผลไม้อีกมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้อีหยังเงือภาคใต้ไหนเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องหาเลาะของอันกับภาคใต้ตามฤดูกาลเนาะพี่พินเนาะ
ครับ
นี่จ้ะพี่น้องมาเก็บผักแก่นขมหรือว่าผักดางขมต่อ เอาไปฝากป้าตุ๋ม กับป้าตุน คนภาคใต้อยากกินนี่จ้ะ
นี่นะอยู่นี่ ตามนี้
ผม
แก่ๆก็เอาไปโลดป้าตุ๋มบอกว่า
แกน
เดี๋ยวมาเลือกเอา กินได้คือเก่าพุ่นนะ <laughs> อยากกินแฮงเบิ่งทรง
เอาไม่มีเลย
ขมๆ
ด่างบักไง
พัฒนาว่าป่าแตงออก
มันอยู่เกิดเลาะแปลงผักนี่เพิ่นได้น้ำเพิ่นก็เลยงาม
แม่น
ได้น้ำได้ปุ๋ย
เดี๋ยวเบิ่งหอมนี่ต้นบักไง
<laughs> หอมอีหยังนี่คือใหญ่แท้
หอมผักหอมไอ้นี่นะผักหอมหมูเขากินอยู่ หอมหอมหอมเลย เรากุ้งเรากุ้งมวย หามันยังไม่อยู่กัน เป็นผมเป็นผม แก่แล้ว มันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว ตั้งใหญ่
อืม
มันหดน้ำมันแห้ง
อืม แม่น
งามงาม
หาเรื่องมันน้ำมันนี่สักกัน มันมีอยู่
หาริมเอาน้ำมูนี่ก่อนจ้ะเดี๋ยวไปทางพุ่น
มีหลายหม้อง
มีทั่วเบิด
เป็นผมไปอ้อมใส่ปู อ้อ
พอดีเลย ไปขุดกระปูมา
มใส่ปู อ้อมใส่ปูกับแทบแบบนี้
บ่ ไปอ่อมใส่ปูปูบอก พอดีเลยได้น่ะ
ได้ปูมาพอดี
ได้ทั้งปูได้ทั้งผักไปอ่อมใส่ได้นี่
<laughs>
อ้อมปูด้วยผักแก้นผม อันนี้ผักแก้นสมนี่
แกงส้ม
นี่ผักแก้นขม นี่
ตึงๆกันไป
ทั้งสมทั้งขม
ผมทั้งผม
เกิดนำกัน
หมูนี่มีแต่ผักแกน หมู
นี่
อันนี้หมูนี่ผักแกนสม เนี่ยหมูอันอยู่ถืออยู่ มันสิสม เพียผักแกนขม จังซี่ เอาอยู่ดิผักแกนสมเนี่ย
เอาจ้ะ
เอาไป
เอาไปตื่มกัน
ตื่มกัน
มันสมมันสม
มันบ่แซ่บคือเข้ากัน
มันบ่ขมนี่ ลงไปเบิ่งตั้งใจพุ่นเอาหม่องนี้ซะก่อน ไปเบิ่งหน้าเขากีดหน้า ตั้งใจ
โอ้ยเอาแค่นี้แถวนี้ก็พอแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง
เอาอยู่บ่ผักแกงสูงผักด่างสูง เอาแต่ผักด่างขมก็พอละ
แกนขมแกนสม
แกนขม
มันก็คือกันนั่นแหละแต่ว่ามัน เป็นคนลักษณะ
อ่อนๆนี่
มันอ่อนๆนี่แต่ว่ามันสีแก่สีมัน
นี่
มันแดดหลายเด้
มันแดดขามันหลายมันบ่ได้อัน
ได้น้ำ
มันบ่ได้น้ำ
ได้น้ำจากสีงามเนาะ
ได้น้ำมันสิสีเขียวตึก ผักอันนี้มันบ่ค่อยตายมาไงเด้ เอาล่อห่มสีเขียว นี่บักหนุ่มมาไถให้
ด่างงี้
นี่บักหนุ่มมาไถหมู่นี้ ไถแล้วสิเอา อัน บักบัวเอานั่นมาปลูก กูมันเหยียบอยู่ เอาแก้ขม
<laughs>
มันบ่คือเสียมเลย ครับ
เอาแต่ด่างสีแดงๆนะแต่แซ่บ
สีแดงมันจังขมดี <laughs> แม่นบ่ ว่าเงินเบิดแล้วติ ปล่อยลงมา
สอยบักม่วงครับ
ได้พักแล้วเอาบักม่วงเมือพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
บักม่วงน้อยนี่ เอาสีเลือกเอาหน่วยตึงๆเมืออุ้ยต้นทุนไป
แม่น
หน่วยใหญ่
วะ เอาต้นนี้ก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นคุณลูกพ่อจะได้ไงลูก
ต้นพุ่นบ่ อุ้ยสองหน่วยนี่
นี่ค่ะ ชอบ
อึบอึบว้าย
โอ้ยหล่นครับ ใส่ถุงเลย
ได้เลย
ใส่ถุงน้ำกันเลย มีกินภาคใต้
โอ้ ซอยลงมาทีเดียวเล็กก็ได้ไหมไปเก็บทีเดียวเนาะ บิดลงมาเลย
คู่ทางคู่ เบิ่งหน่วยที่มันตึงๆสองหน่วยนี้ก็ได้แล้ว
ต่ำๆเนาะ <laughs>
ดู
ระวังยางมันเด้อ
มันยังบ่ค่อยไอ้นั่นปานใด หน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดเขาเลือกเอา
แม่น โอ้ น้ำลายแตกคาเลยล่ะ <laughs> อืม
ไปต้นพุ่น จ้ะได้ทั้งผักได้ทั้งผลไม้บักม่วงส้ม มันยังบ่ค่อยสุกปานใดเนาะบ่แม่นมันยังบ่ทันได้แบบหน่วยมันยังบ่ทันได้พองปานใดว่าพี่น้อง
แม่น บ่คันได้ใหญ่
มันยังน้อยอยู่มันยังฝาดอยู่ก็เลยได้ไปหน่วยเดียว
เลือกเอาบางลูกเนาะ
ค่ะไปเบิ่งไปบัดนี้ว่าเขาได้อีหยังกับกระบี่กันไหนจ้า เอาหอมแดงเมือกินพร้อมปื๊ด
โอ้ย มีแต่บักงาม
เว้ย
<laughs> อุ้ย
เอาออกไปถ่ายข้างนอก
<laughs>
มันสว่างดี
ไป
ตรงนี้มันมืด เอาไว้ไปกินโดนๆ
นี่จ้ะ โอ้
โอ้ยมีแถม
ย
บ่ได้มาไง
เอา
ตำบักหุ่ง
คนน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตำบักหุ่งเพิ่ม
อุ้ยได้หลายค่ะ
ตำบักหุ่งเพิ่ม
ได้ถุง
นานหนึ่งกว่านี้
เนี่ย
หมดทุก
กระสอบหนึ่ง
จัดไว้
จัดเตรียมไว้
จัดแจงเตรียมไว้รถ แต่ว่ามีแตะกระเทียม
เตรียมปีหน้าจังเอา
หอมมันนี่บ่ต้องเอาดอกนี่มัน
มันหอมขาวมันเฮ็ดหยังบ่แซ่บหรอก
อ๋อขาว มันก็ไปกินบ่แซ่บ
เอาแต่ปลูกย่ำแรงจริง
หรืออิวจะเอาไปจักหน่อยบ่ หอมขาวนี่เอาไปปลูกเด้บ่แม่นเอาไปกิน
อ๋อเอาไปปลูก
เออ เอาไป
เอาก็ได้อะน้องจะเอาไปปลูก
ที่เหลือมูนี่
เอาไปปลูกเนาะพี่ปิง
เอาไปปลูกใส่กระถาง
แม่น ปลูกกระถางหน้าบ้าน
จ้า
เอองานอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไป เอาเขาไปทีเดียวตลอดเนาะ
จ้าค่อยเอาไปทีเดียวเลย มะม่วงน้อย
ม่วงเปรี้ยวๆแซ่บๆ
มุงแก้ว
<laughs> คือบ่เอาออกมาไว้กินจัก2-3หน่วยแหน่
เอาบ่
มาแล้วนั่นแล้วแท้แล้ว
อยากเดะ
อยากอยู่ก็ออกมาตัว
<chuckles>
อยากเอาไปเก็บกินไหมตัวเนาะ
<chuckles>
อันนี้ก็เอาไปกินพุ่น
ข้านไปตัวที ข้านไปตัวทีเฮ้ยมันก็กินมาเมื่อได้อยู่
อือฮึ
นั่นแหละ
ตำเนี่ย
ตำบักม่วง
ผัก
ตำแต่ก้อยเนาะ
เขาเป็นของบ่อีก
พอแล้วจ้ะ
ต้องหาอีก
พอเดะเนาะ
แล้วก็อีกกระปูเฮาเดี๋ยวน้องอิ๋วค่อยเอาพาแย่งมาใส่ ไปซื้อถุงแย่งมาใส่ต่างหาก
อัน เออแมนอยู่
แม่นอยู่
แมนอยู่
อีกกระปู
อันนี้ไปใส่ เอาไปปลูกในกระถางเด้อ
นี่จ้ะ
ปูนี่
หาเม็ดผักไปให้ปลูกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มีผักอีตู่กระจงกระเจี๊ยบถั่วบักเขือ
อันนี้ ในผักไส้ในผักบักฮะ
พริ กนำบ่ปลูก
ครับ
เอาเราไปเนี่ย เออนั่นละเอา
เอาแล้วเอาแล้วหลายแล้วเอาหลายแล้ว
ไปก้า เอาไปก้าจังสัน
มะละเอาไหม เม็ดมะละ
ใส่ผักใส่ ผักบักฮะ
ไม่เอาจ้ะอยู่นั่นเยอะแยะ
นี่
ค่ะ
เอามา
อยู่กระบี่หลายหลายไปเก็บอยู่น้ำสวนมาละน้องอิ๋วไม่เอา เอาแต่ใบอีตู้บักเขือแบบนี้จ้ะ
นี่ล่ะเอาไปขยี้ออกเขาเอาได้นี่ เม็ดมันอยู่ข้างใน
ในมันอยู่หันละเม็ดมัน
ในมันอยู่ในนี่เพราะว่าเมื่อวานนี่เอาให้เขาเพิ่นเบิดแล้ว ที่มันเป็น
โอ้ยหมูนั่น
ที่
มันจะต้นจะสิเกิดบ่เกิดดอก
เออ
โดนเลย
ยังเป็นผักอีหยังเยอะแยะ
ทีละ
เออ
เอาไปปลูกน้องอิ๋วจะไปเอ็ด
ในบักแตงในบักทั่วในบัก
สวนน้อยๆหลังข้าง
เออ
อันนั้น
บ้านหลังบ้านเลยจ้ะ
สวนหย่อม
เออ จะเอานี่จักถุงดีบ่ฮะ
เอา
นี่
จ้าพี่น้อง ได้เข่าไป สามกระสอบ
3สอบ
<laughs> กระสอบครึ่งอ่ะ ให้นับไปกับกระสอบครึ่งนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นเอ็ดเป็นนี่3กระสอบไป
แม่น
แล้วก็ได้ของยาของกินหอมแดงได้ผักไปปลูก
เทิงผักบักหลายบักอยากเนาะ <chuckles>
ที่แน่ๆก็คืออีกระปูเอาไปฝากป้าตุ๋มนะจ๊ะได้ถุงได้กะละมังใหญ่นึง
แม่น
นี่แหละจ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วค่อยไปซื้อแง่งมาใส่
ปูสดๆเลยเนาะบัดนี้เนาะ แม่นครับ
โอเคนี่ อ่ะ
โอ้
ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะข้าวๆกะสิเอากับกระบี่กับประมาณนี้แหละจ้ะของฝากของต้นจากปู่ย่าเนาะอุ้ยลูกหลานเมื่อก็สิขึ้นฮอดแล้วบัดนี้
ครับ อืม เอาเพิ่นให้เป็นกระสอบเลยเนาะ
อ่ะลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
<chuckles> สวัสดีครับ